ไหนทางตรงไปใช่ไหม เอา เอา โอ้ สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้ด้วยนะครับ แห่งนี้เองนะครับแอดมินก็ได้มาติดตามภารกิจของ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับแม่ทัพภาคที่สี่ในการ ตรวจเยี่ยมชุดจรยุทธ์นะครับในการปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ป่าเขานะครับ
และเส้นทางก็ จะเป็นเส้นทาง ลำเลียงยาเสพติดของวัยรุ่นในพื้นที่นะครับ
เพิ่งมาถึง
ส่วนอุณหภูมินะครับ
ในพื้นที่ จังหวัด
อยู่บริเวณพิกัดนะครับหกหนึ่งสามนะครับ สี่ แปดหกนะครับ นะครับในส่วนของระวังป้องกันฐานนะครับจะมีผู้สะดุดนะครับ
ตรวจการปฏิบัตินะครับของ
สัญญาณเตือนภัยแบบเสียงนะครับ
หน่วย
ฝากนะครับ
ชปเชิงรุกนะครับ
ลวดหนามครับ ครับ
ดีโอที่พวกเราพวกเราต้องเดิน เราเราต้องศึกษา นะครับในเรื่องของการ การจรยุทธ์การปฏิบัติการเชิงรุกไปเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้ ได้ ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อสร้างความเข้าใจ นอกเหนือจากการเข้าไปสู่เป้าหมายที่ ที่ เราต้องพิสูจน์ทราบนะแหล่งหลบซ่อน ตามภาพข่าวที่ปรากฏแล้วเนี่ย พวกเราต้องสร้างความเข้าใจในการตระหนักรู้ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยในเรื่องเกี่ยวกับ มาตรการการป้องกัน โรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชน นะครับไปฉีดวัคซีน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ ให้กับพี่น้องประชาชนไปด้วยในขณะที่เราเข้าควบคุม ปฏิบัติการ เพื่อที่จะ คุ้มครองชีวิต รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ กดดันจำกัดเสรีของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ยังคงมีความพยายาม ที่จะปฏิบัติอยู่ในพื้นที่ตามภาพข่าวที่ปรากฏตามที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องต้องมีความพร้อม ในเรื่องของการปฏิบัติการในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องของ การระวังป้องกันตนเอง ในเรื่องของการซักซ้อม ในการปฏิบัติในทุกขั้นตอนในระหว่างที่ที่เราเข้าไปในพื้นที่
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสวย ฝั่งนู้นสวย เดี๋ยวไปเลย
ต้องศึกษา
ฝั่งนู้น ไป
ศึกษา ในพื้นที่นะครับศึกษาแผนที่ ตรงไหนที่เป็น ภาพข่าว ผนวกกับแผนที่ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ในพื้นที่ อย่างเช่นป่าที่เราเข้ามาเนี่ยนะมันเป็นสามารถที่จะใช้เป็นแหล่งหลบซ่อนพักพิงได้หรือไม่ การตรวจการทางอากาศเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมันจะมองไม่เห็น นะเราก็ต้องเข้าไปสู่การพิสูจน์ทราบในพื้นที่แต่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับระมัดระวังด้วย ใน บทเรียนที่ผ่านมาพื้นที่ปฏิบัติการ พื้นที่ที่เป็นแหล่งหลบซ่อนของผู้ก่อเหตุรุนแรง ในชุมชนในหมู่บ้านเราก็จะเห็นว่าเป็น ป่าละเมาะ นะเป็นสวม นะริมน้ำนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะปกปิดกำบัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปพิสูจน์ทราบ ในชุมชนนะครับในบ้านเครือข่ายญาติพี่น้องเราก็ต้องไปสร้างความเข้าใจ ให้เขาเหล่านั้นทำอย่างไรให้ เป้าหมาย ที่เราติดตามอยู่เขาออกมารายงานตัวแสดงตนยุติการต่อสู้ด้วยความรุนแรง สร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้เหล่านี้ให้กับ ที่สำคัญพวกเราเองก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับที่ กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน นะครับในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือรับข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนนำไปสู่การประสานงาน ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน ได้อบอุ่นใจมั่นใจในการการทำหน้าที่ของเรา และเราคือการควบคุมพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติการเชิงรุกทั่วทุกพื้นที่ นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ได้มีความมั่นใจในการทำหน้าที่ของเราเราจะต้องไปสร้างเงื่อนไข ไปสร้างการรับรู้ในเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในมาตรการป้องกันในเรื่องของการ ฉีดวัคซีนในเรื่องของการ รักษาพยาบาล ที่โรงพยาบาลสนามก็ดีที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งก็ดีก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดูแลเรื่องของความปลอดภัย ในขณะที่ทำงานอยู่ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ขอบคุณมาก ก็ อ่ะผู้หมู่ใช้ได้ก็ แบกไปผู้หมู่เอา
ครับเตรียมบันทึกภาพครับหนึ่งสอง
ครับครับ
ครับขณะนี้เองครับแม่ทัพนะครับก็ลงมาพื้นที่
สาม ครับเคยภาพวิดีโอครับ
อำเภอยะหริ่ง นะครับซึ่งมีการตรวจเยี่ยมชุดจรยุทธ์นะครับในการปฏิบัติงานในพื้นที่
ครับ
นะฮะก็เป็นการลงมาเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งขณะนี้เองก็
ลูกน้องกี่คน เก้าคนครับโอเค บ้านอยู่ไหน อยู่ เทพาครับอ๋ออยู่เทพา
มีภาพข่าวว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่ม ผู้ก่อเหตุรุนแรงอยู่ในพื้นที่นะครับการปฏิบัติก็จะมี
อันนี้ก็เก็บไปนะต้องใช้ด้วยนะอย่าโชว์อย่างเดียวเข้าใจไหมครับ
ในเรื่องของการมาดูเรื่องของการ
ใช้ด้วย
ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเราจะ
จากนี้สื่อมวลชนขออนุญาต ซักถาม ได้ครับ ขออนุญาตสื่อมวลชนครับ
ไปขอสัมภาษณ์ทางท่านแม่ทัพกันนะครับ
อืมอือฮึ
ครับอาจารย์ครับ เชิญที่แรกครับเชิญครับ
ฝากยื่นด้วย
อาจารย์ครับ ที่ที่ ที่อยู่ครับ นะครับพูดนะ
ค่ะเดี๋ยวต้องให้พี่ทักพี่ค่ะพูดถึงวัตถุประสงค์ในการเปิดแผนเชิงรุกพิทักษ์พื้นที่ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ก็ใน การทำงานในพื้นที่นะครับเมื่อเรามีภาพข่าวปรากฏ ขึ้นมานะครับ ทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็จะมีการเปิดแผนเพื่อที่จะ ควบคุมพื้นที่เพื่อที่จะ สร้างความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน ความพยายามของผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมี อย่างต่อเนื่องในการที่จะแสดง ศักยภาพว่า ตัวตนยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้น การปฏิบัติการเชิงรุกหรือการเปิดแผนยุทธการเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของ พี่น้องประชาชนใน วงรอบนี้ก็ เราดำเนินการกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า จนกระทั่งไปถึง ประมาณต้นเดือนตุลานะครับซึ่งก็จะ ดำเนินการกันทั่วทุกพื้นที่ทั้ง สามสิบเจ็ดอำเภอนะครับทั้งสี่ชกจังหวัด ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่กันอยู่ก็จะเกิดการประสานสอดคล้อง เพื่อที่จะจำกัดเสรีในการเคลื่อนที่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ยังมีความพยายามอยู่ ในการที่จะก่อเหตุ เพื่อที่จะไปสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเครือญาติที่ อยู่ในพื้นที่ support site ที่ให้การสนับสนุนอยู่ในเรื่องของ อ่า ความผิดทางกฎหมาย ในการให้การสนับสนุนกลุ่มคนร้ายไม่ว่าจะเป็นแหล่งพักพิงไม่ว่าการสนับสนุนการส่งเสบียงอาหารต่างๆในมาตราที่หนึ่งแปดเก้าก็ดีสองศูนย์เก้าก็ดีนะครับสิ่งนี้ อาจจะให้พี่น้องได้ได้ตระหนักรู้แล้วก็ไปเชิญชวนประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ ให้กับเครือญาติ ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับให้เขาเหล่านั้นออกมารายงานตัวแสดงตนเพื่อที่จะ เข้าสู่กระบวนการ ทางยุติธรรมซึ่งเราพร้อมที่จะมอบ ให้กับ พี่น้องเหล่านั้นซึ่งอาจจะ หลงผิดคิดว่าตัวเองนะครับเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงก็แล้วแต่นะครับเราก็เปิดโอกาส ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับแล้วเราก็มีความ มีมาตรการในการสร้างที่ที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเขาเหล่านั้น นะครับก็ขอให้ทาง พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับได้ได้ สื่อสารออกไปนะครับว่าการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงไม่สามารถที่จะ นำพาสิ่งที่ท่านต้องการ ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรา มีบริบทของการใช้สันติวิธีและการพูดคุย ทุกวันนี้รัฐ รับฟังความเห็นต่าง มีกระบวนการมีวิธีการอีกหลายอย่างที่ จะเสนอแนะให้รัฐปฏิบัติตามความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งเราก็รับความความต้องการอยู่แล้ว อีกประการหนึ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ก็คือ ในขณะที่เราปฏิบัติการเชิงรุกเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวทุกๆพื้นที่นะครับทั้งสามสิบเจ็ดอำเภอเราก็จะไปสร้างความ รับรู้สร้างความตระหนักรู้ ให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อยู่ในขณะนี้ ให้เขาเหล่านั้นได้เข้าใจในมาตรการของรัฐในมาตรการควบคุมในเรื่องของการใส่แมสในเรื่องของการ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกัน อาการแพร่ระบาดเพื่อที่จะลดอาการความรุนแรงที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งวัคซีนในขณะนี้มีความพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะ ชนิดใดยี่ห้อใดนะครับมันก็สามารถที่จะป้องกัน อาการรุนแรงเมื่อเราติดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเปิด การปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่อย่างครอบคลุมทุกด้านในในครั้งนี้ก็ต้องการพบปะพี่น้องประชาชนสื่อ ไปให้เห็นถึงความสำคัญนะครับสร้างความรับรู้ในเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในมาตรการต่างๆที่รัฐกำหนดขึ้น ก็เชิญชวนเข้ามาใน การฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อเราจะใช้ชีวิต ให้เกิดความมั่นคง มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจก็ดีสามารถที่จะประกอบอาชีพก็ดีได้ อย่างมีความปลอดภัย
ใช่ไหมครับเองขณะนี้เองในพื้นที่เองก็มีการแพร่ระบาดของโควิดนะฮะในส่วนของกำลังเองในเรื่องของการดูแลความมั่นคงแล้วต้องเกี่ยกำลังส่วนหนึ่งมาช่วยในเรื่องของการ ป้องกันโควิดด้วยตรงนี้มีการปรับแผนอะไรยังไงบ้าง
กำลังส่วนนี้เช่นเดียวกันเรานอกเหนือจากปฏิบัติการเชิงรุกกดดันจำกัดเสรี ในการที่จะก่อเหตุของ ผู้ก่อเหตุรุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ให้ น้องๆที่เข้าไปทำหน้าที่ ปฏิบัติการเชิงรุกไป รับฟัง แล้วไปดูซิว่าพี่น้องประชาชนตรงไหนบ้างพื้นที่พื้นที่ไหนบ้าง ที่ เราเปิด operation ขึ้นมาเนี่ย ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาและยังไม่มีหน่วยงานองค์กรใดเข้าไปทั่วถึง หรือมีความต้องการให้ทางหน่วยสนับสนุนอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบริการข้อมูลทางโรงพยาบาลสนามก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความขาดแคลนทางด้านเครื่องอุปโภคบริโภคก็ดีซึ่งขณะนี้ในส่วนของศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในส่วนหน้าโดยคณะ ประสานงานระดับพื้นที่ภาคส่วนต่างๆก็ได้ลงไปดูแลนะครับแต่ว่าถ้า ในครั้งนี้ท่านไปเจอพี่น้องไปเจอ ชุดปฏิบัติการเชิงรุกของเราที่จรยุทธ์อยู่ในพื้นที่ที่ท่านอยู่เนี่ย ถ้าท่านขาดแคลนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็บอกความต้องการเหล่านั้นผ่านมายัง หน่วยนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือกันต่อไป
ก็ขออนุญาตตอบคำถามแฟนเพจที่ถามเข้ามาหน่อยว่าโควิดเป็นอยู่อย่างนี้สถานการณ์อยู่อย่างนี้ในเรื่องของการเจรจาตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับมีความพยายามในการพูดคุยสื่อสารกันอยู่ทางสื่อโซเชียลนะครับซึ่ง ใช้ระบบซูมแต่ว่าในขณะนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็ ต้องระมัดระวังในเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่จะเจอกัน แต่ถ้าหากว่าสถานการณ์คลี่คลายทางคณะ พูดคุยสันติสุขซึ่งมี พลเอกวัลลภ รักษณะเป็นหัวหน้าคณะก็จะมี การพูดคุยติดต่อกันอยู่นะครับในส่วนของคณะประสานงานระดับพื้นที่ ซึ่งมีผมเป็นเป็นประธานคณะทำงาน แล้วก็ได้ ให้กลุ่มงานต่างๆนะครับซึ่งเรามีสมาชิก คณะกรรมการอยู่ร้อยหกสิบกว่าท่านเนี่ยก็ แพร่กระจายสู่การตอบสนองข้อมูลข่าวสารของพี่น้องประชาชนอย่างสม่ำเสมอพร้อมกับ ความห่วงใยรวมทั้งการสนับสนุน ถุงยางชีพไปให้กับกลุ่มคนในพื้นที่ที่มีความต้องการ
ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นการติดตามทางในส่วนของแม่ทัพเกียงนะครับ ลงพื้นที่นะครับดูการปฏิบัตินะครับ
ตรงที่ก่อนนะไม่ได้ป่านั้น
นะครับ ก็บริเวณ พื้นที่ดังกล่าวนะครับ ในพื้นที่อำเภอ ยะลังเองเอยะหริ่งเองตอนนี้นะครับ ในส่วนของ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ก็ทำงานในลักษณะของ เปิด แผนนะครับ เป็นในเรื่องของชุด เป็นชุดพิทักษ์พื้นที่นะฮะก็เป็น เป็นการดูแลความ